กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของเสี่ยบุ๊กเสี่ยบุ๊กคือใครหลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อหลายคนอาจจะไม่รู้จัก ถ้าบอกว่าเสี่ยบุ๊กคือน้องเสี่ยโป้หลายคนอาจจะร้องอ๋อพอนึกภาพออกกันเพื่อนล่าสุดนี้เขาได้โชว์กลางโชว์เก๋าแสดงกล้ามดากบุกไปพังข้าวพังของตีโทรทัศน์พังพัดลมในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งและยังข่มขู่พนักงานยิงปืนใส่กล้องวงจรปิดทำลายพยานหลักฐานความระยำตำบอนไม่มีลดละไม่มีเลิกลากันเลยสำหรับพี่น้องคู่นี้พี่ชายเข้าไปอยู่ในเรือนจำสงสัยน้องชายอยู่ข้างนอกอาจจะเหงาอยากจะเข้าไปดูแลพี่ชายแบบใกล้ชิดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเรื่องราวความหัวร้อนของเสี่ยบุ๊กจะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST ทำไมเสี่ยบุ๊กถึงไปพังข้าวพังของในอพาร์ตเมนต์มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผมก่อนอื่นเลยนะเราไปทำความรู้จักกับเสี่ยบุ๊กกันสักนิดหนึ่งกันเพื่อนเสี่ยบุ๊กเองเขามีชื่อจริงๆว่านายเขมทัศน์ชัดอานนท์อายุ ยี่สิบแปด ปีณปัจจุบันนี้กันเพื่อนบ้านของเขาอยู่ที่ซอยเพชรเกษม สี่สิบสี่ แขวงบางหว่าเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครครอบครัวของเสี่ยบุ๊กถือว่ามีหน้ามีตามีฐานะอยู่พอสมควรครอบครัวของเขาประกอบอาชีพทำเสื้อผ้าส่งออกกันเพื่อนเป็นเสื้อยืดเป็นเสื้อสกรีนส่งออกไปขายต่างประเทศนี่คือธุรกิจครอบครัวของเสี่ยบุ๊กที่ไม่ได้เกี่ยวกับการพนันกันเพื่อนส่วนเสี่ยโป้เองยุ่งเกี่ยวกับการพนันอันนั้นเขาก็รับกรรมไปส่วนเสี่ยบุ๊กเองตอนนี้ยังอยู่ข้างนอกอีกไม่นานคงเข้าไปอยู่ข้างในกันเพื่อนทีนี้ถ้าพูดถึงวีรกรรมของเสี่ยบุ๊กมันก็มีอยู่หลายครั้งหลายหนกันเพื่อนเคยบุกไปทำร้ายคนเคยบุกไปยิงคนมันก็หลายครั้งหลายคราวแต่เขารอดคุกรอดตารางมาโดยตลอดล่าสุดนี้ก็มีวีรกรรมกับเสือดุสิตกันเพื่อนฉายาของเสือดุสิตบางคนจะเรียกว่าโรบินฮูดเมืองไทยแต่เสี่ยบุ๊กตั้งให้เป็นโรบินสันเมืองไทยทำไมเขาถึงไปขัดแย้งกับเสือดุสิตเดี๋ยวผมจะมาสรุปแบบย่อๆให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆจุดเริ่มต้นมันเกิดขึ้นจากผู้หญิงคนหนึ่งผมขอใช้ชื่อสมมุติว่าซอน้ำก็แล้วกันซอน้ำเองเป็นเจ้าของแบรนด์สบู่ดังกันเพื่อนอยู่แถวสุพรรณตัวของซอน้ำเองนะเป็นหญิงสาวหน้าตาดีทรงซอแบบร้อยเปอร์เซ็นต์สเปคทรงเอกันเพื่อนนมสี่ร้อยซีซีตัวขาวโบกันเพื่อนมีรอยสักเต็มตัวมีรอยสักเต็มหลังตัวของซอน้ำเองนะเขาเป็นทรงซอกันเพื่อนเขาก็จะมีเรื่องมีราวกับทรงซอด้วยกันหลายๆคนมีการทะเลาะเบาะแว้งในวงการทรงซอกันเพื่อนเขามีโจทย์อยู่คนหนึ่งนะแรกเริ่มเดิมทีโจทย์คนนี้เป็นคนรู้จักกันแต่ผิดใจกันเรื่องอะไรอันนี้ผมไม่แน่ใจกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดซอน้ำก็ไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่ารถถังบางเขนตัวของรถถังบางเขนนะเป็นคนในวงการตัวลายกันเพื่อนพอรู้จักกับรถถังบางเขนอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าความสัมพันธ์ของรถถังบางเขนกับซอน้ำเป็นยังไง เนื่องจากว่ารถถังบางเขนเองเขาก็มีเมียอยู่แล้วกันเพื่อนตัวของรถถังบางเขนก็เลยไปรับจบเรื่องนี้ให้กันเพื่อนรับจบเรื่องของซ้อน้ำที่มีปัญหากับเพื่อนกันเพื่อนตัวของรถถังบางเขนนับเข้าไปเคลียร์เข้าไปพูดไปคุยแต่มันเกิดเหตุการณ์บานปลายมันมีการยิงกันกันเพื่อนตัวของรถถังบางเขนได้ไปยิงโจทย์ของซ้อน้ำกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของรถถังบางเขนก็ถูกตำรวจจับกุมในข้อหาพยายามฆ่ากันเพื่อนทีนี้ตัวของรถถังบางเขนนะณปัจจุบันนี้เขาอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนเขาติดคุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วศาลมีการตัดสินมาประมาณสิบห้าปีหรือยี่สิบปีอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ตัวของเขาประกันตัวไม่ได้กันเพื่อนเขาก็เลยเข้าไปอยู่ในเรือนจำตัวของรถถังบางเขนเองเขาเป็นเพื่อนกับเสี่ยบุ๊กกันเพื่อนพอเพื่อนเขาไปติดคุกตัวของเสี่ยบุ๊กก็เลยออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับรถถังบางเขนเนื่องจากว่าเขามองว่าซ้อน้ำนะไม่ให้การช่วยเหลือเพื่อนเขามันมีคลิปหลุดมันมีแชทหลุดกันเพื่อนว่าตัวของซ้อน้ำนี่แหละเป็นตัวบงการเสี่ยบุ๊กบอกแบบนั้นว่ามีการส่งแชทถ้าหากตัวของรถถังบางเขนรับจบในเรื่องนี้ให้ตัวของซ้อน้ำจะมีการเคลียร์คดีให้มีการจ่ายเงินให้แต่สุดท้ายท้ายสุดปล่อยให้รถถังบางเขนต้องไปเข็นรถเข็นอาหารอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนตัวของเสี่ยบุ๊กก็เลยไม่พอใจซ้อน้ำมีการออกมาโพสต์ประจานมีการออกมาไลฟ์สดด่ากันเพื่อนทีนี้ตัวของเสือดุสิตเองมันไม่ใช่คู่ขัดแย้งโดยตรงกับเสี่ยบุ๊กกันเพื่อนแต่ว่าตัวของเสือดุสิตดันไปเป็นลูกน้องของซ้อน้ำกันเพื่อนพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เสือดุสิตมันก็เลยออกตัวให้ซ้อน้ำกันเพื่อนบางคนอาจจะเรียกเขาว่าเด่นดุสิตด้วยซ้ำกันเพื่อนเรื่องอะไรเด่นๆเรื่องอะไรเป็นกระแสเขามักจะออกมาแสดงตัวอยู่แล้วกันเพื่อนตัวของเสือดุสิตเองนะครับก็เลยออกมาประทะคารมกับเสี่ยบุ๊กกันเพื่อนโดยตัวของเสือดุสิตออกมาปกป้องซ้อน้ำบอกว่าซ้อน้ำไม่รู้เรื่องกันเพื่อนเหตุการณ์ในวันนั้นตัวของรถถังบางเขนไปทำโดยพละการซ้อน้ำไม่ได้เป็นคนบงการแต่ประการใดเสี่ยบุ๊กก็เลยออกมาตอบโต้ว่าเขามีแชทมีหลักฐานมีการรับจบมีการคุยกันในเรื่องนี้มันก็เลยเกิดการตอบโต้กันระหว่างเสี่ยบุ๊กกับเสือดุสิตกันเพื่อนตอบโต้กันไปมาด่ากันไปมาพ่นน้ำลายใส่กันอยู่ประมาณ สองสาม อาทิตย์หลังจากนั้นเรื่องนั้นก็หายไปส่วนตัวซ้อน้ำเองก็นอนสบายใจหาผัวใหม่ได้เลยกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นระหว่างเสือดุสิตกับเสี่ยบุ๊กกันเพื่อนณขณะนี้เองผมก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องราวนี้ไปถึงไหนเหมือนจะมีการท้าต่อยท้าตีกันแต่สุดท้ายท้ายสุดก็จบแบบเงียบๆกันเพื่อนอาจจะมีผู้ใหญ่มารับจบให้ถ้าไม่มีผู้ใหญ่อาจจะเป็นกำนันก็เป็นไปได้ให้ไม่ใช่นะครับเรื่องราวนี้มันผ่านไปแล้วกันเพื่อนเหมือนว่าจะจบลงได้ด้วยดีตัวของเสือดุสิตก็ไปเป็นโรบินสันเมืองไทยเหมือนเก่าเหมือนเดิมส่วนเสี่ยบุ๊กเองก็ไลฟ์สดพูดไปเรื่องพระเรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรไปตามภาษาของเสี่ยบุ๊กเหมือนเก่าเหมือนเดิมกันเพื่อนทีนี้ตัวของเสี่ยบุ๊กเองนะครับเหมือนเรื่องจะเงียบๆเหมือนเรื่องจะซาซาแต่สุดท้ายท้ายสุดเขาก็มาสร้างวีรกรรมตำนานอีกหนึ่งครั้งกันเพื่อนเหตุการณ์นี้นะมันเกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์กันเพื่อนในวันที่ สิบสาม เมษายนปีพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวของเสี่ยบุ๊กและชาวคณะประมาณ ยี่สิบ คนชายหญิงกันเพื่อนได้ไปเล่นสงกรานต์แถวหัวหมากกันเพื่อนผมเองก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงไปเล่นแถวนั้นแถวบ้านเขาไม่เล่นหรือยังไงอันนี้ผมไม่ทราบกันเพื่อนตัวของเสี่ยบุ๊กเดินทางไปเล่นสงกรานต์ที่หัวหมากเขาเองไม่อยากเดินทางกลับบ้านหลังจากเล่นสงกรานต์ก็เลยมีการเช่าอพาร์ตเมนต์แถวนั้นอยู่กันเพื่อนเป็นอพาร์ตเมนต์ขนาดใหญ่มีให้เช่าทั้งรายวันและรายเดือนตัวของเสี่ยบุ๊กและชาวคณะเช่าแบบรายวันกันเพื่อนมีการตกลงเช่าด้วยกันสามวันกันเพื่อนวันละ ห้าพัน บาทสำหรับหนึ่งห้องตัวของเสี่ยบุ๊กเปิดไปสามห้องกันเพื่อนรวมถึงมีการเปิดห้องปาร์ตี้อีกหนึ่งห้องเบ็ดเสร็จรวมเป็นสี่ห้องกันเพื่อนทีนี้ตัวของเสี่ยบุ๊กและชาวคณะเองนะครับเขาเดินทางไปที่แถวหัวหมากแล้วไปเล่นสงกรานต์นะครับในค่ำคืนของวันที่สิบสามเมษายนตัวของเสี่ยบุ๊กเล่นสงกรานต์เสร็จก็กลับมาที่ห้องปาร์ตี้กันเพื่อนในจังหวะนั้นเองนะครับมีการเติมยามีการเสพยากันเพื่อนไม่แน่ใจว่าเสี่ยบุ๊กเสพด้วยหรือไม่อันนี้ผมไม่ทราบแต่ตัวของเจ้าของอพาร์ตเมนต์เขาเห็นว่ามีการเสพยาอยู่ในห้องปาร์ตี้เขาก็เลยเดินไปทักไปทวงบอกว่าถ้ามีการเอายาเสพติดมาเสพแบบนี้เขาไม่อนุญาตแต่ถ้าเสพมาจากที่อื่นมาดีดที่นี่เขาไม่ว่าไม่ใช่นะครับตัวของเจ้าของอพาร์ตเมนต์บอกไม่ให้เสพยากันเพื่อนเรื่องราวนั้นเหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดีทีนี้ช่วงตีสามของวันที่สิบสี่เนื่องจากว่ามันเป็นกลางคืนมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างวันที่สิบสามกับวันที่สิบสี่กลุ่มของเสี่ยบุ๊กได้ออกจากห้องปาร์ตี้กันเพื่อนตัวของเสี่ยบุ๊กเองก็กลับไปที่ห้องนอนนะเพื่อนแต่ทีนี้มันมีเพื่อนของเสี่ยบุ๊กเองหนึ่งคนกันเพื่อนไม่ยอมหลับยอมนอนไม่แน่ใจว่ามันไปโดนชุดไหนมาไปโดนตัวไหนมากันเพื่อนมันเกิดอาการดีดมันเกิดอาการเสดิร์ดหรือเกิดอาการหลอนอันนี้ผมไม่แน่ใจมันเดินป่วนทั่วตึกกันเพื่อนขึ้นชั้นนั้นลงชั้นนี้เป็นลักษณะแบบนั้นกันเพื่อนเดินไปเรื่อยๆเดินตามระเบียงเดินตามชั้นต่างๆกันเพื่อนการเดินแบบนี้มันไม่มีปัญหาแต่มันทำแสบมากกว่านั้นกันเพื่อนเนื่องจากว่าเพื่อนของเสี่ยบุ๊กคนนี้นะมันเป็นเหมือนจอมโจรจอบหลอยกันเพื่อนมันจะไปเคาะตามห้องต่างๆก๊อกก๊อกก๊อกสามก๊อกเหมือนเก่าเหมือนเดิมหลังจากนั้นมันก็เดินหนีไปถ้ามันเคาะห้องไม่ได้มันก็ไปบิดลูกบิดกันเพื่อนดังแกลกแกลกแกลกสามสี่แกลกเป็นลักษณะแบบนั้นกันเพื่อนทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆกันเพื่อนเปิดห้องนั้นดันห้องนี้ลักษณะเป็นแบบนั้นบางคนเขานอนปี้กันอยู่บางคนเขานอนเอากันอยู่ถึงกับกระเจียวหดถึงกับจิ๋มตดกันเลยทีเดียวกันเพื่อนดึกดึกเดินเดินประมาณตีสามตีสี่มีคนมาเคาะห้องเพื่อนๆคิดเอาสภาพจะเป็นแบบไหนกันเพื่อนบางคนถึงกับเปิดประตูมาดูถึงกับเปิดประตูมาส่องกันเพื่อนใครกันนะมาเคาะห้องพอเดินออกมาดูเห็นแต่หลังไวๆมันเดินหนีไปกันเพื่อนลักษณะเป็นการป่วนลักษณะเป็นการสร้างปัญหากันเพื่อนหลังจากนั้นเหตุการณ์มันก็ผ่านไปไม่มีใครถูกปล้นถูกจี้ถูกข่มขืนแต่ประการใดเพื่อนของเสี่ยบุ๊กหลังจากมันป่วนจนหนำใจมันก็เข้าไปในห้องพักกันเพื่อนทีนี้พอเช้าขึ้นมาเป็นเช้าของวันที่สิบสี่กันเพื่อนคนที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์คนที่อยู่ในหอพักเขาเกิดความไม่สบายใจ เมื่อคืนมีใครกันน้ามาเคาะห้องเรามาบิดลูกบิดเรา เขาก็เลยไปแจ้งนิติบุคคลไปแจ้งคนดูแลอพาร์ตเมนต์กันเพื่อน บอกว่ามีจอมโจรจอบหลอย บอกว่ามีคนป่วนมาป่วนอพาร์ตเมนต์กันเพื่อน หลังจากนั้นนิติบุคคลเจ้าของอพาร์ตเมนต์เขาก็เลยไปเปิดกล้องดู เขาก็เลยรู้ว่าเป็นเพื่อนของเสี่ยบุ๊กกันเพื่อน เขาก็เลยเรียกเพื่อนของเสี่ยบุ๊กมาพูดมาคุยเรียกเสี่ยบุ๊กมาเจรจากันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดนะมีการตกลงให้เสี่ยบุ๊กและชาวคณะออกจากอพาร์ตเมนต์แม้ว่าจะมีการตกลงว่าเช่ากัน สามสี่ วัน แต่ตรงนี้เองเจ้าของอพาร์ตเมนต์เขารับไม่ได้กันเพื่อน เนื่องจากว่าคนในอพาร์ตเมนต์ไม่พอใจกันเพื่อน อาจจะเกิดอันตรายอาจจะเกิดเหตุการณ์บานปลายได้ ก็เลยมีการขับไล่เสี่ยบุ๊กออกจากอพาร์ตเมนต์กันเพื่อน เรื่องราวเหมือนจะจบแบบนี้แต่มันไม่ใช่กันเพื่อน พอเสี่ยบุ๊กออกจากอพาร์ตเมนต์ไปตัวของเสี่ยบุ๊กมันยังไม่ทำอะไรกันเพื่อน มันก็ไปเล่นน้ำสงกรานต์มันก็ไปเที่ยวเตะๆเหมือนเก่าเหมือนเคย จนกระทั่งวันที่ สิบหก กันเพื่อน กลุ่มของเพื่อนเสี่ยบุ๊กน่าจะโกรธแค้นน่าจะแค้นเคืองที่เจ้าของอพาร์ตเมนต์ไล่ออกกันเพื่อน มันก็เลยกลับมาอีกทีช่วงเช้ามืดของวันที่ สิบหก กันเพื่อน เขากลับมาพร้อมกับชาวคณะบางคนอยู่ในอาการเมาบางคนถอดเสื้อบางคนเดินกลางเดินเก๋าผู้หญิงบางคนเดินตุ๊บปัดตุ๊บเป๋รู้ได้ทันทีว่าคนกลุ่มนี้กำลังเมากันเพื่อน เสี่ยบุ๊กกับชาวคณะเดินเข้ามาในอพาร์ตเมนต์หลังจากนั้นคนดูแลอพาร์ตเมนต์ก็สะเดิดตื่นขึ้นมาเนื่องจากว่ากลุ่มของเสี่ยบุ๊กมายืนโวยวายอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์พอตื่นขึ้นมาก็เจอกลุ่มของเสี่ยบุ๊กยืนเรียงกันสายลายอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์กันเพื่อน คนดูแลอพาร์ตเมนต์ก็เลยบอกกลุ่มของเสี่ยบุ๊กบอกว่าหยุดหยุดหยุดอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป เนื่องจากว่าตกลงกันแล้วว่าให้ย้ายออกกันเพื่อน ตัวของเสี่ยบุ๊กเองนะไม่พอใจกันเพื่อนเกิดอาการโวยวายหัวเสียเป็นการใหญ่ แล้วก็อ้างกับคนดูแลอพาร์ตเมนต์บอกว่าจะเข้าไปเอาของกันเพื่อนเขาลืมของไว้ในห้องนอน แล้วก็มีการบังคับให้คนดูแลอพาร์ตเมนต์เปิดอพาร์ตเมนต์ให้กันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดนะคนดูแลอพาร์ตเมนต์ก็ต้องจำใจกันเพื่อน มากัน ยี่สิบ คน สี่สิบ ตีนไม่เปิดก็ตายกันเพื่อน ตัวของคนดูแลอพาร์ตเมนต์ก็เลยเปิดให้เสี่ยบุ๊กเข้าไปในอพาร์ตเมนต์กันเพื่อน หลังจากนั้นนะเสี่ยบุ๊กเองก็ตรงไปยังชั้นเจ็ดไปยังชั้นที่เขาพักกันเพื่อน พอเขาเข้าไปตรงนั้นเองนะคนดูแลอพาร์ตเมนต์ไม่ได้ขึ้นไปตามกันเพื่อน ปรากฏว่าตัวของเสี่ยบุ๊กและชาวคณะกันเพื่อนเข้าไปในห้องพักของเขาทั้งสามห้อง แล้วก็ไปพังข้าวพังของไปตีพัดลมไปทุบตู้เย็นกันเพื่อน ลักษณะเป็นการโวยวายลักษณะเป็นการพังข้าวพังของด้วยความโกรธแค้นกันเพื่อน พอพังข้าวพังของจนหนำใจกันเพื่อน เสี่ยบุ๊กเองก็เดินลงมาที่ชั้นล่าง ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที สี่สิบ นาทีกันเพื่อน เดินลงมาเรื่อยๆกันเพื่อน จังหวะนั้นเองเขาเหลือไปเห็นกล้องวงจรปิด เขาคิดว่ากล้องวงจรปิดน่าจะบันทึกภาพกลุ่มของเขาไว้กันเพื่อน กลุ่มของเสี่ยบุ๊กพยายามทำลายกล้องวงจรปิดกันเพื่อน แต่กล้องวงจรปิดมันติดไว้สูง กลุ่มของเสี่ยบุ๊กมีแต่คนเตี้ยๆกันเพื่อน โดดยงเยงยงเยงเป็นลูกกบเป็นลูกออสกันเลยทีเดียว แต่ไม่ถึงกล้องวงจรปิด เสี่ยบุ๊กก็เลยตัดสินใจชักกระเจียวออกมาไม่ใช่นะชักปืนออกมากันเพื่อนจ่อยิงไปที่กล้องวงจรปิดหนึ่งนัดเปรี้ยงทำให้กล้องวงจรปิดแตกกระจายกันเลยทีเดียวกันเพื่อน หลังจากตัวเสี่ยบุ๊กทำตรงนี้เสร็จเขาก็พอใจกันเพื่อนพังข้าวพังของทำร้ายกล้องวงจรปิด หลังจากนั้นนะเขาก็เลยตัดสินใจแยกย้ายกันออกจากอพาร์ตเมนต์ไปกันเพื่อน ในจังหวะที่เขากำลังเดินออกจากอพาร์ตเมนต์อยู่นั่นเองนะปรากฏว่าเขาไปเจอหลอดไฟกันเพื่อน เป็นหลอดไฟที่เขาติดไว้บริเวณหน้าอพาร์ตเมนต์กันเพื่อน เป็นไฟบอกทาง กลุ่มของเสี่ยบุ๊กก็เลยระบายออกด้วยการตีหลอดไฟไปอีกหนึ่งช็อตกันเพื่อน หลอดไฟที่ติดอยู่ตามกำแพงแตกทีละใบสองใบกันเพื่อน โป๊ะโป๊ะโป๊ะลักษณะเป็นการดับทีละดวงกันเพื่อน นี่คือความระยำตำบอลที่เสี่ยบุ๊กทำในค่ำคืนของวันที่ สิบหก เมษายนกันเพื่อน พอเช้าขึ้นมานะครับเจ้าของอพาร์ตเมนต์เขาก็ไปตรวจดูกันเพื่อน ข้าวของในห้องพังเสียหายมูลค่าประมาณ สองแสน บาทกันเพื่อน เจ้าของอพาร์ตเมนต์เขาก็เลยมีการติดต่อหาเสี่ยบุ๊กติดต่อแล้วติดต่อเล่าแต่ติดต่อไม่ได้กันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดนะครับเจ้าของอพาร์ตเมนต์เขาก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความที่สน.หัวหมากในข้อหาบุกรุกยามวิกาลกันเพื่อน ณ ขณะนี้เองนะครับเจ้าของอพาร์ตเมนต์ได้มีการแจ้งความจับกลุ่มของเสี่ยบุ๊กด้วยกัน สาม ข้อหาใหญ่ๆ หนึ่งก็คือข้อหาบุกรุกยามวิกาลอัตราโทษ ห้า ปี สอง ก็คือข้อหานะพรบอาวุธปืนอัตราโทษ หนึ่งถึงสิบ ปี สาม ก็คือข้อหาทำให้เสียทรัพย์กันเพื่อนอัตราโทษอยู่ที่ สาม ปี สาม ข้อหานี้นะถ้าเอาแบบผิดจริงๆ ถ้าเอาแบบติดคุกจริงๆ เสี่ยบุ๊กมีในกระเป๋าแน่ๆ สามถึงสี่ ปีกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดนะผมเองก็ไม่แน่ใจว่าแผลนี้เองเสี่ยบุ๊กจะได้เข้าไปดูแลพี่ชายแบบใกล้ชิดหรือไม่อันนี้ผมไม่แน่ใจ เนื่องจากว่าศาลอาจจะลงโทษสถานเบาให้รอลงอาญาก็เป็นไปได้ถ้าหากมีการชดใช้ผู้เสียหายกันเพื่อน นี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวความระยำตำบอลของเสี่ยบุ๊กกันเพื่อน เกิดจากความเมาเกิดจากความไม่พอใจสุดท้ายท้ายสุดอาจจะได้เข้าไปเฉิดฉายอยู่กับพี่ชายก็เป็นไปได้กันเพื่อน เพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วย ขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม